สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะในรายการลูกหมูพากิน Channel นะคะ วันนี้นะคะจะพามาเที่ยวที่หลงกาแฟนะคะ ตามมา วันนี้นะคะขอออกนอกเรื่องนิดนึงนะคะ ตอนแรกจะเป็นรายการกินนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นรายการพาเที่ยวนะคะ ที่เที่ยวของเรานะคะ ที่นี่คือหลงกาแฟนะคะ ก็คืออยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นจะทำคลิปกินให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้เป็นคลิปพาเที่ยวไปก่อนนะคะ ทุกคน
บรรยากาศรอบๆนะคะ
ยืนเยอะไม่ได้นะคะ ตอนนี้
ก็จะประมาณนี้เนาะ นะคะ
วิวจะสวยๆนิดนึง
ใช่
เดี๋ยวดูแค่ประมาณ
วันนี้ หมูสองขอเป็นตากล้องนะ
ใช่ค่ะตอนนี้จะเห็นแค่หมูหนึ่งคนเดียว
เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวให้หมู
หมูหนึ่งหลบหน่อย คนข้างหลังจะเดินโอเค
หนึ่งเป็นคนพูดเนาะ
บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน ถ้าเกิดใครจะมาเที่ยวก็มาได้นะคะ
ตอนนี้ก็เหมือนแบบเขายังสร้างไม่ค่อย
ชาเดี๋ยวรีวิวชานิดนึง ชานะคะก็คือ ที่หมูหนึ่งสั่งอ่ะมันเป็นชาไทยนะคะ แล้วก็มันรสชาติก็เหมือนชาไทยทั่วไปนี่แหละค่ะ แต่ว่าเขาจะไม่หวานมากในสไตล์ของหลงนะคะ ก็คือ
แก้วเท่าไหร่คะหมูหนึ่ง
แก้วละ50 บาทนะคะ ถ้าใครอยากกินก็มากินได้นะ ก็คือรสชาติก็คือหวานแล้วก็มันนะคะ ในสไตล์ของหลง แต่ถามว่าโดยรวมเป็นไงก็โอเคนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมาก็ลองสั่งกินอันนี้ได้ แต่ของหมูสองนะคะ จะเป็นอันนี้
แล้วก็มีขนมนะคะตึ้ง
จะเป็นแบบปั่นนะคะ แล้วก็มีขนมแบบนี้
ใช่
ใช่ค่ะ ขนมของหมูหนึ่งของหมูสองจะเป็นเค้กนะคะ ก็ยังไม่ได้กินนะ เดี๋ยวลองกินดู
ชิ้นละ 50ค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะฉายให้ดูรอบๆไปก่อน
แทนตอนนี้เหมือนแบบมันก็ยังไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่แต่ว่าคนน่ะ
ใช่
คือมาเที่ยวเยอะมาก
เดี๋ยวแฟนคลับจะไม่เห็นหมูสองเดี๋ยวเราจะฉายให้เห็นหมูสองนิดนึง หมูสองนะคะ วันนี้เรามากันแบบเป็นแพ็คคู่
ใช่ค่ะ
นะคะ อุ้ยหมูสองสวยมาก เอาจริงๆ เอาดีๆ เออ เลิศเลิศโอเค
ใครที่อยู่บริเวณแถว จังหวัดพระพุทธบาทหรือจังหวัดสระบุรีก็มาเที่ยวกันได้นะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
ตอนนี้ก็ ดังอยู่นะนิยมอยู่เพราะว่ามีค่นมาแบบมาเที่ยวเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช แล้วก็เรื่องรีวิวนิดนึงสำหรับ
น้ำเหรอ
น้ำปั่นของเธอปั่นโอเค ว่ามันเป็นยังไง
สำหรับเรานะ เราว่าแบบชามันก็แบบเข้มอยู่หวานมันโอเคใช้ได้ราคาก็แบบ มันเป็นแบบร้านกาแฟมันเป็นร้านแบบกาแฟนะเนาะ
ใช่ ราคาค่อนข้างสบายกระเป๋านิดนึง
ใช่
แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่ได้แพงมากอะไร
อ่ะ เอาละคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เราก็อัดคลิปมานานพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ดูวิวแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะลาไปก่อนเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวฝากให้หมูหนึ่งลา เดี๋ยวลาคุณผู้ชมไปเลยเนาะ
อ่า
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกหมูพากิน แต่วันนี้กลายมาเป็นพาเที่ยวต้องลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ